มองถึงเศรษฐกิจปัจจุบันที่ผมก็มาจากภาคธุรกิจส่วนตัวนะครับ เราเห็นได้ว่า 4 ปีมานี้เนี่ยเห็นการเจริญเติบโตของระบบการขนส่งนะครับ ระบบการขนส่งสินค้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ภาคเอกชน แม้แต่ไปรษณีย์เองขออนุญาตพาดพิงนิดหนึ่งนะฮะว่าไปรษณีย์เองปรับตัวนะครับ นอกจากนั้นแล้วขนส่งภาคเอกชน 3-4 บริษัท นะครับ อย่างเดชอุดมเนี่ยมีสาขาขนส่งครบทุกบริษัทและเป็นสาขาใหญ่ๆด้วย นั่นก็คือการค้าการขายในระบบออนไลน์ แสดงว่าเศรษฐกิจดีนะครับ ถึงมีการมาเปิดสาขาอย่างมากมายในพื้นที่นะครับ เราได้เห็นว่า
แล้วทำไมชาวบ้านเขาบ่นล่ะครับทำไมชาวบ้านเขาถึงบ่น
ชาวบ้านเขาบ่นเนี่ยบ่นโดยนะครับ ตัวชาวบ้านเองที่บ่นบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยผมขอประทานโทษว่าสิ่งที่เราทำงานณเวลานี้แรงงานไม่พอ นะครับ แรงงานไม่พอนะครับ อย่างที่บ้านผมเนี่ยรับสมัครงานเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียวนะครับ ว่าคนที่จะเข้าสู่ระบบของงานเนี่ย เราถ้าบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีผมไม่มั่นใจว่าเหตุผลของท่านที่กล่าวว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีเงินในกระเป๋าเนี่ยอย่างไรนะครับ แต่ระบบ ถ้าระบบสากลนะครับ มันเกิดการค้าในเรื่องของระบบออนไลน์ มีบริษัทเอกชนมากมายที่เกิดขึ้น
ครับ
สินค้าที่ส่งไปนั่นแสดงว่าเขามีเงินในกระเป๋าแต่มันพูดเป็นการย้อนแย้งกันนะครับ
ยัง ยืนยันว่ายังมีมุมที่เศรษฐกิจดีอยู่ไม่ใช่มีที่เศรษฐกิจที่
ยังมีมุมเศรษฐกิจดีแต่มันเป็นการขยายนะครับ เป็นการขยายโดยที่ไปสู่ระบบที่เป็นการค้าปลีกทั่วไปมาเป็นการค้าในระบบออนไลน์นะครับก็ผมมุมมองอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่า
ครับ
เห็นมันชัดเจนอยู่ในพื้นที่นะครับ
ครับ
ผมขอบคุณนะครับ
ครับครับ
ตัวผมเองเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเปิดใจกว้าง มองดูถึงปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน ในการที่ท่าน นายกประยุทธ์เนี่ยนำพาเรามาถึงณปัจจุบันนี้ได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีไปดูต่างประเทศเนี่ยของเรานี่มีทองเป็นอันดับ12โลกนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็มีเงิน เป็นเจ้าหนี้ IMF พูดง่าย แล้วก็เศรษฐกิจ ผมก็อย่างที่คุณสมมาตรท่านนายกพูดนะครับผมเองเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับ ในกรณีที่ว่าเรื่องงาน นะครับทำยังไง ตอนนี้ท่านนายกประยุทธ์ก็พยายามจะเร่งให้คนมีเงินในกระเป๋าให้เยอะเท่าที่สุดเท่าเยอะได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านทำแล้ว นะครับและจะทำต่อไปในอนาคตนะครับว่าจะทำอย่างไรเช่น เรื่องแรงงานเมื่อกี้พูดเรื่องซาอุอยู่นะต่างประเทศว่าไม่ติดต่อต่างประเทศเลยผมเองอยากให้พี่น้องเราเปิดใจ รับ ทราบข้อมูลที่เห็นชัด ได้เลยนะครับว่าเอ๊ะมันเป็นจริงอย่าง เขาว่าไหมมันแมนบ่อยู่ต้องคิดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วไปค้นหาข้อมูลว่าจริงหรือไม่จริง นะครับไอ้นี่ผมเองเนี่ยผมเข้าใจนะครับว่าเดี๋ยวนี้ทางการเมืองมันเกิดขบวนการอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็แรงงานอย่างที่ไปซาอุติดต่อซาอุถามว่ามีที่ไหนเขาติดต่อ ซาอุหายไปตั้ง32 ปีนะตอนนี้กำลังกลับมาและอย่าลืมนะฮะกองทัพภาคอีสานเนี่ยไปเอาเงินมาเป็นแสนๆล้านบาทต่อปีนะครับและต่อไปเราจะดีมากถ้าไม่เลือกท่านนายกประยุทธ์ท่านจะเลือกใครครับผมท่านต้องมองดูนะครับว่า เหตุการณ์ มันเกิดขึ้นเราเห็นชัดๆนะคืออย่าไปฟังเขาพูดเข้ามานี่เราต้องคิดก่อนแมนบ้อก่อนอันดับแรกต้องแมนบ้อก่อนนะครับผมเป็นนักธุรกิจนะครับผมทราบดีนะครับทราบดีว่าเศรษฐกิจของเราก็พอจะเดินได้คือการระบบเศรษฐกิจที่จะหมุนเวียนได้ดีนะฮะซึ่งรัฐบาลพยายามแก้ไขก็คือการกินการจ้างการผลิตแล้วก็การกินการจ้างการผลิตแล้วก็การ จ้างงานนะครับก็ผมเองถ้าวงรอบเศรษฐกิจมันหมุนได้ดี เศรษฐกิจก็จะเดินไปได้ด้วยดีซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าเรากำลัง บินขึ้นระดับสูงนะครับก็อยากจะให้พี่น้องพวกเราทุกคนนะครับผมวิงวอนเลย นะครับผมวิงวอนช่วยกรุณามอง ในข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ไปค้นคว้าได้หมดนี่ครับผลงานมีเยอะแยะไปหมดโอเคนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณในคำถามนะครับซึ่งว่าผมดีใจนะฮะที่ได้ชี้แจงใน ให้สู่สื่อให้ออกไปให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ
ครับ ครับ